สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่พอดแคสต์ของผมเองนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในหัวข้อเรื่อง self awareness การตระหนักรู้ในตัวเองนะครับ ผมการกิณฑการศรีพุทธ นิสิตชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนเราทั้งสองคนนะครับ ก็คือคุณริวและคุณปอนครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
แล้วสำหรับ topic ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือ self awareness เนี่ยมันคืออะไร คุณปอนรู้จักคำว่า self awareness ไหมครับ
มันก็อย่างที่ผมรู้มาคือการรู้จักตัวเอง
ใช่แล้วคุณคิดว่าตัวเองรู้จักตัวเองมากแค่ไหนครับ
ก็ผมก็คิดว่าผมรู้จักนะมันก็คือตัวผมเองครับใช่ไหม
ผมว่าตัวทุกคนก็ต้องรู้จักตัวของตัวเองอยู่แล้วเนาะ
ใช่อ่ะ
แต่ว่าการมี
ตัวเอง
self awareness เนี่ย self awareness มันคือการตระหนักรู้มากกว่า มันคือการที่เรารู้จักตัวเองในขั้นที่ลึกลงไปในใจตัวเอง ลึกลงไปในความคิด
อืม
เข้าใจอารมณ์ตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังโกรธอยู่กำลังเศร้าหรือกำลังมีความสุข สาเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดอารมณ์เหล่านั้น หรือว่าจะเป็นเรื่องของความชอบของตัวเอง สิ่งที่ตัวเองทำได้ดี สิ่งที่ตัวเองต้องปรับปรุง
อืม
แล้วทำให้เรารู้ว่าเราต้องพัฒนาอะไร แล้วเราทำอะไรได้ดีเนี่ย มันก็ทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองครับ
ถ้าผมคิดว่าการอยู่กับตัวเองเนี่ยครับบางช่วงเวลามันอาจจะมีประโยชน์เช่นแบบเราอาจจะมีอารมณ์ที่มันอารมณ์เสียอารมณ์โกรธอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันไม่ดีมันเป็นด้านลบอะไรเงี้ยผมคิดว่าการที่อยู่กับตัวเองมันทำให้เราได้คิดได้แบบคิดได้มากขึ้นว่าอันเนี้ยมันเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงเกิดอารมณ์แบบนี้เราควรจะทำยังไงให้แบบมันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกอะครับ
ใช่
แล้วก็แบบ มันก็ช่วยให้แบบ เราก็ดีขึ้นนะครับมีการจัดการอารมณ์ได้ดี
จัดการอารมณ์ ใช่
คือไม่ใช่แค่ในเรื่องของอารมณ์นะเพราะว่ามันจากที่คุณริวพูดเนี่ยมันคือเรื่องของความชอบการที่ได้อยู่กับตัวเองเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเนี่ยเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรถนัดอะไรเราชอบเรียนอะไรหรือเราไม่ชอบเรียนอะไร มันทำให้เรา ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะได้รู้จักทางของตัวเอง
อืมจริงเหมือนกันครับเพราะว่าแบบบางทีเรารู้ว่าเราชอบอะไรเราทำอะไรได้ดีเงี้ยครับแล้วก็ แบบมันจะทำให้เรารู้แล้วว่าเราต้องพัฒนาตรงนี้นะแล้วมันให้มันดีขึ้นเรื่อยๆหรือบางอย่างที่เราทำไม่ดีอ่ะเราก็รู้แล้วว่าเราต้องปรับปรุงมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างผมเนี่ยผมก็ บางทีก็นั่งคุยกับตัวเองนะครับมันก็ทำให้ผมแบบรู้ว่าเราชอบที่จะแบบนั่งคุยกับคนอื่นนั่งคุยกับเพื่อนๆชอบให้คำปรึกษาชอบรับฟังอะไรแบบเนี้ยครับผมก็เลยรู้ว่าทางสายแบบจิตวิทยาก็เหมาะกับเรานะหรือว่าการเป็นคุณครูที่ได้สอนคนอื่นได้แนะแนวทางคนอื่นเนี่ยมันก็เหมาะกับเรานะ แล้วก็แบบว่าเออพอเรามาเรียนอ่ะเออเราก็รู้ว่าเออเราชอบเพราะว่าเราอยู่กับสิ่งเนี้ยได้ตลอด แล้วเราก็ไม่เบื่อมัน
ผมคิดว่าแบบการที่เราชอบอะไรครับมันก็จะแบบ ทำให้เราทำสิ่งนั้นได้นานไม่เบื่อไม่มีความรู้สึกว่ามันไม่ happy อะไรเลยมันทำให้เราอยู่กับมันได้ทั้งวันแล้วผมคิดว่ามันทำให้ผลงานหรือว่าสิ่งที่เราทำมันออกมาดีเพราะเรามีความสุขกับมันนะครับ
เออแล้วนอกจากเรื่องความชอบอ่ะมันยังแบบมาถึงเรื่องของการหันมาทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยนะแบบบางทีอ่ะเรา มีบางอย่างไม่ดีเกิดขึ้นกับเราแล้วมันทำให้เราไปโทษสิ่งรอบตัวมากเกินไปอ่ะจนเราลืมที่จะหันมา
มองตัวเอง
มองตัวเองใช่ครับแบบอย่างผมอ่ะบางทีตอนทำข้อสอบเงี้ย สอบเก็บคะแนนแล้วคะแนนออกมาไม่ดีเลยอ่ะ
อืม
ผมก็เคยนะครับเคยที่โทษข้อสอบว่าทำไมมันยากขนาดนี้แล้วก็โทษครูว่าเออทำไมสอนแล้วไม่ออกตามที่สอนอะไรเงี้ยแต่พอสักพักกลับบ้านมานั่งคิดกับตัวเองทบทวนตัวเองเอ้ยเออบางทีมันก็อยู่ที่เรานี่หว่าเราลืมอ่านหัวข้อนี้ไปหรือว่าเรา
อืม
แบบตอนครูสอนอ่ะครูบอกแล้วนะแต่เราแบบไม่ได้ตั้งใจฟังมันอะไรแบบเนี้ยครับแบบไม่ได้ตั้งใจฟังเนื้อหาตรงนั้น เนี่ยมันทำให้เราแบบเออเห็นข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเองอะแล้วแบบ เออมันทำให้เราต้อง ตั้งใจมากขึ้นแล้วก็
ปรับปรุงแก้ไข
แก้ไขใช่แก้ไข ข้อผิดพลาดตรงนั้นได้ให้ได้ให้มันหายไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างผมก็มีเคสยกตัวอย่างของผมนะครับเช่นแบบเวลาเรามีงานกลุ่มแล้วเราได้เป็นคนที่แจกแจงงานเราก็อาจจะให้งานเพื่อนแบบ3-4คนซึ่งพองานเสร็จมันอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการที่เราคิดไว้หรือว่ามีความผิดพลาดที่ต้องแก้ไขหลายๆจุด
แล้วบางทีเราไปโทษเพื่อน
ตอนแรก ตอนแรกผมก็คิดว่าโทษเพื่อนผมเพื่อนผิดอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่า
อ่า
ผมกลับมาคิดกับตัวเองว่าเอ๊ะเราให้งานคนผิดไปหรือเปล่า ในบางคนเขาอาจจะไม่มีความเหมาะสมหรือชำนาญในงานนี้
อืมบางทีมันก็เป็นที่เราอะเนาะ
ใช่ครับเราว่าควรจะเริ่มมองตัวเองมากขึ้นว่าเราควรจะให้งานเพื่อนคนไหนเราควรจะรู้ว่าเพื่อนแต่ละคนมีลักษณะแล้วก็มีสิ่งที่ชอบหรือว่ามี
อืม
งานที่ถนัดเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จริงนะครับในการที่เราเนี่ยมองย้อนเข้าไปในตัวเองเนี่ยมันทำให้เราได้เจออะไรที่มันไม่เคยเจอจริงๆครับเช่น การที่เราอาจจะไม่เคยแบบเราอาจจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่สะเพร่า ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจมากๆ เป็นคนที่พูดจาไม่ดี เราก็จะได้รู้ข้อเสียหลายอย่างของตัวเองนะครับว่ามันมีเยอะจนที่เรารับไม่ได้เลยก็ได้ครับ
ใช่อืมจริงครับผมเห็นด้วยนะเพราะว่าแบบบางทีอะเราตกใจเลยนะถ้าเรามองกลับมาหาตัวเองอะบางทีเราอาจจะเจอ ข้อผิดพลาดหรือว่าแบบข้อเสียในตัวเองที่แบบเราไม่ทันได้มองอ่ะจนแบบแต่คนอื่นรอบข้างอาจจะสังเกตเห็นแล้วก็ได้อ่ะแต่เราไม่เห็นอ่ะ การที่มองตรงนี้มันทำให้เราเห็นได้เหมือนกัน
ครับ
แต่ผมว่ามันก็ดีนะการที่เรารู้ข้อเสียของตัวเองแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบพอเราไปอยู่กับคนอื่นเวลาเราไปอยู่ในสังคมเงี้ยพอเรารู้ว่าเราเฮ้ยเราเป็นคนพูดมากเราเป็นคนพูดจาไม่เพราะ พอเราไปอยู่กับคนอื่นอ่ะเรารู้แล้วว่าเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ
ปรับตัวได้
พูดให้มัน ใช่ปรับตัวได้เราต้องพูดให้เพราะขึ้นพูดให้น้อยลง
ใช่
แล้วก็ มีกาลเทศะมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ใช่ครับถูก
ผมคิดว่ามันช่วยให้เราแบบอยู่กับเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆอะไรได้ครับแล้วทำให้แบบคนที่เราไปทำความรู้จักด้วยเนี่ยเขาแบบสบายใจเมื่ออยู่กับเรา
ใช่เพราะเรารู้จักข้อเสียของตัวเองละเราก็จะแสดง ในด้านที่ดีออกไปให้คนอื่นมากขึ้น
ใช่ครับ
โอเคเราก็พอจะรู้จัก คำว่า self awareness กันมากขึ้นแล้วเนาะสำหรับตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการสร้างหรือว่าพัฒนาไอตัว self awareness เนี่ยในตัวเราอะให้มันมีมากยิ่งขึ้นสำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่ร่วมรับฟังกับเราแล้วก็อย่าลืมนะครับไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์และติดตาม Facebook โลกจิต by CPGSE ของเราด้วยนะครับมีคอนเทนต์มากมายเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ